คุณเจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเจชูรักชูรสนะครับสัปดาห์นี้อยู่กับคุณหมอสุนีนะฮะขอเชิญคุณเจเล่าเรื่องที่คุณเจใครอยากจะปรึกษาคุณหมอได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณหมอคะเอ่อมีความสงสัยอะค่ะ เกี่ยวกับการรักษาโรคพอดีว่ามีเพื่อนที่เป็นโรคไมเกรน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาคือเขาเป็นอาการค่อนข้างมาก คืออาการจะหนักมาก เวลาเป็นทีนี้ปวดต้องกินยาค่ะแล้วเป็นทุกวันเป็นสม่ำเสมอ
ครับ
ก็จากการที่ได้พูดคุยกัน เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็บอกว่า เอ่อจะรักษาให้หายเนี่ย คุณหมอแนะนำว่าจะต้อง ฝังเข็ม แต่ทีนี้ตัวเขาเองอะกลัว
อืม
คุณหมอก็บอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งรักษาธรรมชาติก็คือ
อืม
โดยการมีเพศสัมพันธ์ ก็เลยเกิดความสงสัยว่า อุ๊ย แล้วทำไมการมีเพศสัมพันธ์ ถึงจะช่วยให้อาการไมเกรนทุเลาลงได้ มันเกี่ยวกัน มันเกี่ยวกันยังไงอะค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเราคงต้องรู้ว่าค่ะว่าไมเกรนเนี่ยบางทีมันมันมันเกิดเกิดเป็นอาการของกลุ่มโรคที่ว่ามีอาการปวดศีรษะข้างเดียว
ไมเกรน ครับ
อืม
ใช่ไหมคะจะเห็นแสงระยิบระยับตาผ้ามัวตาลายรู้สึกพอดีคลื่นไส้ตรงนี้มันก็เกิดจากพยาธิสภาพของเส้นเลือดที่มันหดรัดตัวด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ทีนี้การฝังเข็มเนี่ยมันก็เป็นการช่วยการช่วยเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งในการรักษาในเรื่องของไมเกรน
ครับ
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเรามี เพศสัมพันธ์นะคะถ้าเรามีเพศสัมพันธ์เราแต่งงานแล้วเรามีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะที่บอกเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะทำให้เราอาจจะมีความสุขในเรื่องของอาการมีเพศสัมพันธ์หรือมีอารมณ์เพศพวกนี้เนี่ยสารเอนโดรฟินนี้มันก็หลั่ง
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมคะตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาการปวดศีรษะเนี่ยมันทุเลาลงได้
อ๋อครับ
อือฮึ
ก็อาจจะคล้ายๆเหมือนกับว่าเราเบนเบนมารักษาทางด้านนี้นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเรายังมีความเครียดอยู่ตลอดเวลาต่อให้เรา
อ๋อ
ค่ะ
ฝังเข็มหรือว่าต่อให้เราแต่งงานหรือมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคุณหมอว่าบางครั้งเนี่ยเราคงต้องต้องดูสิ่งปัจจัยจากสิ่งนอกด้วยว่าอะไรเป็นสาเหตุ
ค่ะ
ครับ
ที่ทำให้เกิดไมเกรนนะคะ
โอ้นะฮะ
เพื่อนคุณเจไม่ทราบแต่งงานหรือยังนะคะ
อ๋อ ยังค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ยังด้วย โอ้โฮ
คือเป็นเพื่อนในกลุ่มสมัยเรียนด้วยกันแล้วคุยกัน
ค่ะ
ทีนี้มีวิธีการจะรักษาไหมคะ
เออ จะรักษาอย่างอื่นได้ไหมคะ หรือจะต้องไปลงทุนกันขนาดนี้เลย
เออ ถึงขนาดต้องฝังเข็ม
ค่ะ
เพราะว่า
ฝัง
วิธีอย่างที่เขาเล่ามามันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ครับครับ
คือจะเห็นว่าคู่สมรสนะคะที่ที่อยู่ด้วยกันจนกระทั่งมีบุตร คุณคนนั้นเป็นไมเกรนเนี่ยก็ยังเป็นอยู่จนกระทั่งมีบุตรไปกี่คนแล้วก็ตาม
เออ ค่ะ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เรามีเพศสัมพันธ์เราแต่งงานก็อาจทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนอาจทำให้เราเบนเข็มไปสู่อีกสภาวะหนึ่งซึ่งทำให้
อืม
อืม
เรา หายจากความตึงเครียดหรือว่าเครียดจากการงานอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาบอกว่าและการรักษานอกเหนือจากการฝังเข็มหรือว่าการแต่งงานนั้นเนี่ยเราคงต้องรักษาตามอาการคงต้องมาดูก่อนว่าพยาธิสภาพของไมเกรนเนี่ยเป็นจากไมเกรนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเป็นจากโรคอื่นที่ร่วมด้วยหรือไม่นะคะ
อืม อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเป็นไมเกรนจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาในการช่วยบำบัดเพราะว่าคนที่เป็นไมเกรนจริงๆเนี่ยหมอมันทรมานทรมานมาก
อืม ใช่
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ มันจริงๆมีวิธีรักษาอย่างอื่นนะคะ เรื่องการใช้ยารักษาก็ยัง ก็ยังใช้ได้ค่ะ คุณเจ
ขอบคุณมากนะครับคุณเจครับครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ